คืออะไรคุณไม่ได้เจอกันนานเหรอ
มึงตื่นเต้นเหรอที่มา
นั่งเลยผู้จัดทีมงานถามบอกว่าอยากเจอใคร แล้วบอกว่าอยากเจอจ๋ายศนีมาก
ไม่ได้เจอกันนาน
เจ้าของรายการเพราะไม่ได้คือไลน์หากันแต่ว่าไม่ได้เจอกันเลย แล้วคิดถึงเพื่อนรักมาก
มันยุ่งกันไปหมดเลยอะพออายุจุดหนึ่งแล้วว่า
เมื่อก่อนเหมือนจะเจอกันบ่อยนะ
บ่อยบ่อยและทีมงานถามบอกว่าใครที่รู้จักวีรกรรมของเราตั้งแต่สมัยแต่เราจ๋ายศนี
แต่เล่าได้เหรอ
เล่าเลยเล่าเลยอยากจากวุฒินี่นี่เจอกัน
เออยังไงยังไงเล่าสิ
จากกันนานมาก
ยี่สิบปีละ
แต่จ๋าเนี่ยนอกจากเป็นผู้จัดละครแล้วยังเป็นผู้จัดจัดงานแต่งให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นงานลับๆมีเพื่อนแค่สิบกว่าคน
แต่นางว่านางพร้อมแล้วที่นางจะแบบจริงจังเพราะว่าก่อนหน้านี้ตีกันแบบ
ไงอ่ะเออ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 เมาเรื่องนี้
ไปเมกากันเราก็จะไปเที่ยวจ๋าพี่แม่พี่นกก็แต่งตัวกันแบบสวยเลยอ่ะนางบอกว่านางจะพาไปเที่ยวอยู่เวกัสจองห้องสวีทอะไรกันแต่งตัวเสร็จไปเคาะประตู ทีนี้ออกมาเปิดอยู่ในชุดคลุมร้องไห้ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอ๋อ
ไปไม่ได้แล้วเอ้าอิชนีสามตัวก็คือ
ยังไงล่ะ
อ๋อหมดพลังอย่าง
หมดพลังอะเอาลงไปนั่งกินบะหมี่หมูแดงแล้วก็กลับมานอนอะไรเงี้ยก็ตีกันตลอด
ทำไมอะทำไมเราทำให้เพื่อน
แบบก็เราไม่ได้สนใจเพื่อนเลยไงเรารู้สึกว่าเราอยากทะเลาะกับแฟนตอนนั้น
อยากทะเลาะกับแฟน
มันเหมือนอยากทะเลาะกัน
รู้สึกว่า อ้าวจะโชว์ของเหรอ โชว์ของก็มาแล้วเพิ่งคบกันด้วยเราเป็นสายไฟเลยทันทีเราก็ไม่ยอมคนด้วยตอนนั้น แต่สุดท้ายมันเหมือนกับทะเลาะกันแล้วอีกสองชั่วโมงเนี้ยก็ง้อกันแล้วแล้วก็ดีกันแล้วพวกนี้ก็เลยงงว่าเป็นไบโพล่าเลยแบบคู่นี้เดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
เดี๋ยว
แล้วมันแล้วมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆวันหนึ่งปุ๊บ เราบอกโอ๊ตว่าไอขอแต่งงานกับยูเลยแล้วกันเพราะว่าเราเป็นคนชอบบอกเลิกทุกวันไม่รู้ใครเป็น
จริงเหรอ
ถ้าเราเป็นสายคือทะเลาะปุ๊บเลิก
ชะนี
เลิก เลิกแล้วจนกระทั่งโอ๊ตโอ๊ตก็บอกว่างั้นก็เลิกเขาทนเป็นปีเลยนะจนวันนี้เขาเลิกเราเราตกใจเราบอกว่า ที่รักก็เลยขอแต่งงานแล้วกัน ก็เลยตั้งใจจะไปจัดที่ศรีพันวาแล้วก็เป็น private ก็เลยบอกเจ้าของกับทีมงานเขาเอ๊ะจะบอกว่าอะไรดีวะอ๋อรู้แล้วเป็นงานที่จ๋ากับเปิ้ลจะไป renew vows ภาษาไทยก็คือว่าเป็นงานเหมือนครบรอบเหมือนฉลองการแต่งงาน
ซึ่งไม่ได้ใกล้เลยฉันแต่งงานอ่ะสิงหา ฉันต้องไป renew กันอยู่ช่วงกุมภา
ไม่ได้
ไม่ได้มีความเชื่อมโยงอะไรทั้งสิ้นแล้วต้องหอบชุดแต่งงานไป แล้วก็ด้วยความที่เป็นความลับ
คือทุกคนก็ต้องเข้าแผน
ทุกคนก็ต้องแผนเขามีกันอยู่ประมาณสิบกว่าคนที่ป๋อแล้วจะทำยังไงดีอยู่บนดาดฟ้าศรีพันวาแล้วจะทำยังไงดีถ้าคนมองขึ้นมาแล้วสองคนนี้ใส่ชุดขาวอยู่สองคนไม่ได้เอ้างั้นทุกคนใส่ชุดขาวทุกคนก็ต้องขนชุดขาวขึ้นเครื่องไปศรีพันวา
ต้องหลอกทุกคนไปอีก
ใช่แล้วพอถึงเวลาปุ๊บจ๋ากับเปิ้ลก็พนักงานอยู่ไงโอ้ยดีใจด้วยนะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็พนักงานยังยืนอยู่ไงแล้วปลาวานเจ้าของเนี่ยเขาก็รู้กับเราใช่ป่ะพอถึงเวลาจะขึ้นแต่งเนี่ยเขาจะเรียกพนักงานลงมาให้หมด ปรากฏว่าเจ้าของศรีพันวาเสิร์ฟแชมเปญคนเดียวจ้า เป็นคนเสิร์ฟเป็นบริการคนเดียวเลยให้กับทุกคนเพราะว่า
คือนางก็ความต้องการนางก็ไม่น้อยถูกปะ
เออ
แต่มันไม่มีใครไงมันมีกันอยู่แค่สิบกว่าคนนางต้องการเปียโนนางต้องการการร้องเพลง
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อนหนึ่งคนก็ต้องเล่นเปียโน แล้วถามว่าใครร้องเพลงก็พวก
นักร้องเหรอ นักร้องเหรอ
พี่นกทันพี่แม่ขึ้นเครื่องอ่ะขึ้นเครื่องไปด้วยกันนะยังฝึกร้องเพลงอยู่เลยเดินอยู่ในสุวรรณภูมิก็ยังฝึกร้องเพลงเหินเหินแล้วเป็นเพลงที่ร้องยากเป็นเพลงฝรั่ง
กลับไปศรีพันวาแล้วเราก็ถามพนักงานเขาบอกว่าตอนนี้เราเปิดตัวแล้วเนาะเอ้วันนั้นเอิ่มรู้ป่ะเขาเขาก็รู้กันทั้งโรงแรม
เขาต้องรู้ เขาต้องเมาเออ
ความลับมีที่ไหน
ที่พยายามกันไปเนี่ย
แต่มันก็ดูดีนะ
ความลับ
เฮ้ยจ๋าแต่อยากอยากรู้เรื่องเนี้ยเรื่องที่เขาไปสารภาพรักดาราคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
จริงเหรอ
เมื่อนานมาแล้วเหรอ
นานมาแล้ว
อ๋อไม่นานเมื่อวาน
เฮ้ยเดี๋ยวที่ไม่น่าใช่
ไม่เพราะมันมันต้องก่อนโอ๊ตสิถ้าเขาจะไปสารภาพ
ใช่
เขาเคยหรือเปล่า
ก่อน โอ๊ตก่อนโอ๊ต
เขาเคยไปสารภาพรักดาราท่านหนึ่ง
โอ๋ก็ชอบ
จำได้ไหม เคยไปสารภาพรักใครไว้
อ่ะมีหลัก
มีหลักฐาน
มีหลักฐาน
มีหลักฐานมาอ่ะ
ว้าว
สวัสดีครับตีท้ายครัวครับ ผมขอโทษที่ผมไม่สามารถไปเซอร์ไพรส์ตรงนั้นกับทางรายการนะครับ ผมทักทายจากลอสแอนเจลิสครับ โอเคเรามาคุยกัน คุยกันเรื่องวันวาน ผมจำได้ว่าในวันวันนั้นน่าจะไปทานอาหารอิตาลี เป็นบรรยากาศที่ออกโรแมนติกหน่อยนะครับ และไม่ได้คิดอะไรในใจว่าแบบจะมีเหตุการณ์อะไรที่วูดดี้จะพูดอะไรด้วย ก็น่าจะแยกย้ายกันที่ basement ที่ใต้ถุนนะครับ ผมก็สังเกตว่าวูดดี้เขาเขามีอะไรที่อยากจะคุยด้วย แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาจจะมีอะไรที่อยากระบายเรื่องอาจจะเรื่องปัญหาหรือเรื่องอะไรต่างๆ เพราะว่าเราก็จะคุยกันอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเขามีความ คือเขาเขามีความนิ่งแต่เขาก็มีความตื่นเต้นอยู่ ตอนที่เขาเริ่มระบายออกมา แล้วก็เริ่มพูดออกมา ผมก็เริ่มคิดตาม และอาจจะอึ้งครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ expect ความรู้สึกเขาที่เขามีต่อผม ผมก็เงียบไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมคิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ ตอบยังไงดี ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สิ่งที่ผมตอบออกมา ก็ประมาณว่าคือขอบคุณมาก ๆ ที่กล้าพูดออกมา แล้วก็พูดความรู้สึกในใจออกมาที่เป็นความรู้สึกที่ดี คือตัวผมเองที่รับมาคือรู้สึกดีมาก ๆ เลย จากนั้นก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อีก มันไม่ได้ลืมเหตุการณ์นี้นะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราเก็บไว้แล้วก็เป็นความรู้สึกดี แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนว่าภูมิใจมากนะครับ ภูมิใจมากในตัวเพื่อน แล้วก็ขอให้ก้าวไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมเชื่อว่าวูดดี้ไม่มีวันหยุดยั้งวูดดี้จะมีไปเรื่อยๆ มีไอเดีย มี creativity มีอะไรใน
ทีมงานไปได้ข้อมูลมายังไง
ล้นมาก
อ่ะ
Surprise
อ๋อทีมงานไปได้ข้อมูลมายังไงอ่ะ ตาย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 
เป็นไงเนี่ยเล่าดิ
ช็อกเลย คืออย่างนี้เราก็นัดกินข้าว ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นการออกเดท แต่เขาก็คงไม่คิดว่าเป็นการออกเดท ก็คงไปกินข้าวกับเพื่อนคนหนึ่งเพราะเราก็ไม่เคยบอกเขาความในใจว่าเรารู้สึกยังไง พอกินข้าวเสร็จเราคิดว่าเดี๋ยวเราต้องบอกเขาแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากได้คนนี้เป็นแฟน
อ่า
เออก็ไปที่ใต้ถุนที่จอดรถจำได้เลยแถวเพลินจิต แล้วก็ไปที่รถเขาแล้วเขาก็ขึ้นรถไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมีอะไรจะบอก คือ you แบบเข้าใจใช่ไหมคนเราเวลามันมีบาง moment ในชีวิตที่มันรู้สึกดีมาก
อืม
กับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยอาร์ตเขาก็จะ
อืม
yeah and เออแล้วก็แบบ I พยายามจะอธิบาย เนี่ยพูดวนอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
เขาก็ยืนฟังเหรอ
เขาก็ฟังเขาก็นั่งฟังแล้วเขาก็แบบเป็นผู้ฟังที่ดีมาก คือเหมือนในหนังอ่ะ ถ้าเกิดสารภาพปุ๊บเขาต้องแบบว่า I ก็รู้สึกเหมือนกันนะเหมือนกันมันไม่มีทรายนั้นออกมาเลยเว้ย ตอนนั้นก็เลยจากกันด้วยดีมั้งอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกนอย เพราะว่าเราเราไปบอกเขาจำได้เลยประโยคก่อนไปคือแบบ I ชอบ you เขาบอกว่าขอบใจนะเอออะไรเงี้ยตอนนั้นเราแบบ เราไม่เคยใจสลายมาก่อนเลย
อกหักไหมอกหักไหมตอนนั้น
เราเรามันไม่ใช่อกหักของพี่ป๋อแต่มันแค่เรา crazy คนคนนี้มากอะเออทั้งในจอและนอกจอเรารู้สึกว่าถ้าได้ใช้ชีวิตกับคนคนนี้ มันคงดีมากเลยนะ แล้วเราเก็บความรู้สึกนั้นเป็นปี เรารู้สึกว่าเราชอบเขาแล้วเราคิดว่าคุณชอบใครก็ตามอ่ะบอกเขาไปเถอะ
อืม
แล้วก็ยอมรับให้ได้ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบมันไม่สำคัญอ่ะ
อืมอืม
เราว่าคนเราการที่เราจะได้บอกความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่เรารักมากจริงๆอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องดี
จริง
ไม่เอาอ่ะอาย
อายอะไรก็เห็นสารภาพตลอดเวลา
วันนี้สนุกมาก
สนุกยังคุยไม่จบต่ออีกสักเทปไหมฮะผมว่าต้องต่ออีกสักเทปนะเรื่องของเขาไม่จบเลยอ่ะ
เวลาหมดแล้ววันนี้ขอบคุณก่อน ขอบคุณคุณต้นหอมมาก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
มีชื่อใหม่ไหมวงการ
มีไหม
คันตงฮีค่ะ